การทำ ผลิตอาหารได้มาตรฐานอย.ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเวลาที่ชาวบ้านไปอย.แล้วบอกเลยว่าลมจับเลยนะครับ เพราะว่าระเบียบกติกาตู้เก็บเย็นตู้เก็บแห้งตู้ทำร้อนตู้ทำเย็นห้องเข้าห้องตรวจห้องคัดสรรห้องเปลี่ยนชุดห้องมาตรฐานหมวกหรืออุปกรณ์ต่างๆ ต้องได้ตามมาตรฐานของอย.มันไม่คุ้มไงเพราะว่ายิ่งมันใช้เยอะมันก็จะเปลืองเยอะ เราก็ต้องออกแบบตัวนี้ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเพื่อเอาไปไหนเอาไปแจกต่อในคนบางยอต่ออย่าง
ต้นละบาทเสร็จปุ๊บเขาจะรวมค่าขนส่งเบ็ดเสร็จบาทสี่สิบเส้นสั่งร้อยต้นเขาก็มาเก็บเราร้อยสี่สิบบาทอย่างเงี้ยเออแล้วเราไม่ต้องอะไรมาถึงก็ไซส์นี้เลย
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องซื้อพันเม็ดเยอะเลย
อ่าอยากได้พันไหนตามนั้นเลยอยากอยากกินนี่ ร้อยต้นอยากนี่ร้อยต้นก็สั่งเลยร้อยร้อยร้อยสามร้อยมา เนี่ยเห็นปะกรอบเลยปะดังที่เราเกาะอะไรเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเก็บก่อนอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเก็บใช่
ถ้าวันนี้จะมาสอนเรื่องทำน้ำสลัดนะคะ สอนเบสิกพื้นฐานการทำน้ำสลัดครีมกับน้ำสลัดใส เป็นพื้นฐานให้ไปต่อยอดเป็นสร้างอาชีพได้ ก็ ถ้ามีใครมีคำถามหรือรายละเอียดมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับสลัด หรืออาจจะเกี่ยวกับอย่างอื่นที่เป็นอาหารก็สามารถถามได้ นะคะ แล้วก็เพราะว่า พอการทำงานอายุการนานๆเข้ามันก็จะมีประสบการณ์ที่ แบบ สามารถแก้ไขได้ ถ้ามันเกิดปัญหาเฉพาะหน้า เพราะว่าพื้นฐานของทำอาหารนะคะ มันจะมี รายละเอียดค่อนข้างเยอะ ถ้าแบบ ลองศึกษาจริงๆแล้ว แล้วแบบสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่าง ก็สามารถให้ชาวบ้านมีอาชีพได้อะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะนะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก็ขั้นแรกเราจะตีน้ำสลัดครีมก่อนตัวแรกนะคะ โอเค ไม่ต้องชั่งได้ เพราะว่าน้ำมันตรงนี้มันมีปริมาณของมันแล้วค่ะ แต่ถ้าเราเราทำอยู่บ้านทำคนเดียวก็ ก็สามารถแบบว่าเตรียมของไว้ทั้งหมดไว้เลยได้ ไปแล้วนะคะเราแต่ถ้าเราตีน่าจะเต็มกระมังพอดี มะนาวนี่มัน มันกะลูกลำบากเพราะว่าบางลูกน้ำน้อยน้ำมาก ก็เลยใช้เป็นช้อนโต๊ะแทน สูตรเป็น guideline ค่ะ
อ๋อไปแล้ว จะทำดีเนี้ยผม
ก็เนี่ยค่ะ ถ้าไม่งั้นจะจะแยกชั้นแล้วพอแยกชั้น เวลาคนนะคะ ก็คนคนแล้วก็กวาด คนคนแล้วก็กวาด
เก็บสแปร์
มันก็จะช่วยเก็บขอบได้
สแปร์ออกมา
คนแนวนอนไปเรื่อยๆ แต่พอเหมือนถ้าเราทำมากขึ้นนะคะนั่นนะคะเราต้องลดบางตัวลงที่มันแบบว่าอย่างมัสตาร์ดอย่างเงี้ยค่ะเราขึ้นสูตรแรกเราขึ้นช้อนหนึ่งสูตรเต็มสูตรถ้าเราขึ้นสิบสูตรใส่สิบสิบช้อนเลยก็จะฝาดเราก็ต้องลดมัสตาร์ด
แต่ถ้าเราทำแบบนี้ไม่ใส่มัสตาร์ดไม่ได้
เอ่อลดมัสตาร์ดลงอะค่ะ
ไม่ใช่ถ้าไม่ใส่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ถ้าไม่ใส่จะไม่ขึ้นแล้วก็จะไม่จะไม่อยู่ตัวนาน
รสมันอ่อนกว่านี้ถ้าเราใส่ผักมันอ่อนกว่านี้จริงป่ะ
ตัวนี้จะกลิ่นน้ำสลัดเลย เลย
หอมแม่ชอบ
แต่ว่าไอ้ที่เป็นน้ำมาเป็นสี มีน้ำอยู่แล้วอย่างเช่นสตรอเบอรี่มันมีน้ำอยู่แล้วเราก็ลดน้ำลง
ไม่มีสีม่วงสลับนะ อันนี้ไม่เปรี้ยวเลยนะ
อันนี้น้ำมะนาวหมดใช้เป็น apple cider แทน
ที่เหนียวที่ผงเลยว่ะ
เดี๋ยวติดไปด้วย นะ
อะไรมัน
แล้วมันจะเปลืองด้วยเนาะ
มันจะเปลือง
มือเต็ม